ผลสะเทือนในหมากสุดท้ายของทักษิณเปิดตัวอุ๊งอิ๊งเป็นประธานที่ปรึกษาการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยไม่เพียงแต่ทำให้บังเกิดความคึกคักในหมู่คนรักพรรคเพื่อไทยเท่านั้น แม้แต่สสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณก็สนับสนุนให้เป็นนายกหญิงตามรอยยิ่งลักษณ์แถมผลสำรวจของสำนักสื่อย่านประชาชื่นยังแซงหน้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากก้าวไกลชนิดไม่เห็นฝุ่นไม่ต้องพูดถึงคะแนนนิยมนายกคนปัจจุบันแทบจะหายไปจากกระดานการสำรวจในคราวนี้ ทันทีที่ชื่อแพทองธารปรากฏขึ้นบนกระดานการเมืองก็ถูกทดสอบด้วยเรื่องข้อสอบรั่วสมัย Entrance เมื่อปี 2547 โดยผู้ที่นำข้อมูลมารีรันคือชัยยันชัยพรแห่งรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบททดสอบพรรคเพื่อไทยที่กลับมาอยู่ใต้เงาจันทร์สองล่าแต่บทเรียนจากรุ่นพ่อย่อมถูกส่งต่อมายังทายาทที่ใครก็ประมาทไม่ได้ มองกลับไปที่ฟากฝั่งพรรคพลังประชารัฐที่เล่นกันแรงชนิดเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันสุดท้ายกลับตัวไม่ทันกันไปหลายคนร้อยเอกธรรมนัสยังคงนิ่งอยู่ในตำแหน่งเก่าแต่ฝั่งผู้ก่อการพากันร้อนๆหนาวๆ6รัฐมนตรีที่พาเหรดไปพบพลเอกประยุทธ์เมื่อวันก่อนตกเป็นเป้าจะรับผิดชอบอย่างไรในความเคลื่อนไหวที่ก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมจนสะเทือนไปทั้งพรรคแม้พลเอกประวิตรจะออกมาดับไฟแต่ก็ใช่ว่าจะสงบสาเหตุแห่งความเคลื่อนไหวย้อนกลับไปถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาเมื่อร้อยเอกธรรมนัสพลาดท่าก็ตามมาขยี้ซ้ำแต่ร้อยเอกธรรมนัสไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกฝากผลงานกวาดชัยชนะการเลือกตั้งซ่อมทุกกระดานจนได้ตำแหน่งเลขาธิการคนที่3ของพรรคมาครอง แต่ความเคลื่อนไหวของ6รัฐมนตรีถูกมองว่ามีจุดประสงค์เดียวคือการทวงคืนอำนาจที่สูญเสียไปขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสเมื่อแพ้ก็ยอมรับอย่างลูกผู้ชายยอมกลืนเลือดแต่ไม่ร้องแม้ต้องหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรี สภาพพรรคพลังประชารัฐถูกเปรียบเทียบกับพรรคสหประชาไทยสมัยจอมพลถนอมกิติขจรตั้งขึ้นมาเฉพาะการเผชิญกับปัญหาการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นจนเป็นเหตุให้จอมพลถนอมรัฐประหารตัวเองในปี 2514 หลังตั้งพรรคได้เพียง2ปีโควต้ารัฐมนตรีของพี่ใหญ่จะถูกจัดสรรอย่างไรในพรรคพลังประชารัฐณปัจจุบันนี้เพื่อรับมือกับการเปิดประชุมสภาประคองรัฐนาวาให้ดำรงอยู่ต่อไปนี่คือปัญหาใหญ่พรรคพลังประชารัฐดูประหนึ่งกำลังรอวันแตกสลายขณะที่พรรคเพื่อไทยกลับมาตั้งหลักขึ้นรูปใหม่รอวันชนะแบบแลนด์สไลด์เพื่อเป้าหมายทางการเมืองอีกครั้ง